สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับสู่รายการ Kushala HD นะครับนะเอาเลยเอาละโอเคนะครับนะในคลิปนี้นะครับนะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ End Credit ทั้ง 2 ของ Spider-Man No Way Home นะครับนะแล้วก็เตือนอีกทีนะครับว่าคลิปนี้นะครับมีสปอย End Credit นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครยังไม่ได้ดูหนังหรือว่าดูหนังมาแล้ว แต่ตอนที่คุณไปดูเนี่ยคุณไม่ได้รอดู End Credit ทั้ง 2 อันนี้นะครับนะบอกเลยครับว่ากดปิดคลิปไปก่อนนะครับนะเตือนแล้วนะว่าอันนี้มีสปอย End Credit นะครับนะเอาล่ะโอเคนะครับนะและเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เราไปเริ่มรับชมรับฟังกันเลยนะครับนะใน End Credit ตัวแรกเนี่ยนะครับจะเป็นฉากนี้ครับ จะเป็นฉากที่เวนอมเนี่ยเวนอมของทอมฮาร์ดี้นะครับอยู่ที่เม็กซิโกนั่นเองนะครับนะซึ่งหลังจากใน End Credit ภาค2ในเอ้ยไม่ใช่สิหลังจากใน End Credit ของหนังเวนอมภาค2นะครับนะเราได้เห็นแล้วนะครับว่าถ้านอกจากตัวร้ายของ Spider-Man ทั้ง 5 ตัวแล้วเนี่ยเวนอมนะครับก็หลุดเข้ามาใน MCU เช่นกันนะครับนะและใน End Credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home นะครับนะเราก็ได้เห็น Eddie Brock นะครับยังอยู่ที่เม็กซิโกอยู่นั่นเองนะครับนะเขาพยายามจะทำความรู้จักกับจักรวาลที่เขาหลุดเข้ามานะครับนะซึ่งจักรวาลซึ่งทำให้เขาได้รู้นะครับว่าจักรวาล MCU เนี่ยนะครับนะมีฮีโร่หลายคนนะครับนะแต่ว่าอยู่ไปไม่ถึงอยู่ไปไม่ถึงอยู่ไปไม่ทันไรเขาก็ถูกเรียกตัวกลับเข้าสู่จักรวาลเดิมซะแล้วนะครับนะแต่นะครับนะการกลับไปคราวนี้ของเขาเนี่ยนะครับเขาได้ทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ที่ MCU ด้วยโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับนะนั่นคือเศษชิ้นส่วน symbiote ของเวนอมนั่นเองนะครับนะซึ่งมันไม่ได้กลับไปด้วยนะครับนะมันยังติดอยู่ที่ MCU อยู่เหมือนเดิมนะครับนะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเราก็เดาทฤษฎีกันผมก็ลองมาเดาทฤษฎีกันดูนะครับนะว่าไอตัวที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับนะเป็นถ้าเกิดว่ามันเป็นเวนอมเนี่ยก็แสดงเป็นไปได้สูงไงครับว่าในสไปเดอร์แมนภาค 4 เนี่ยถ้าไม่ใช่ภาค 4 ไม่ใช่ภาค 5 ก็ต้องเป็นภาค 6 แหละ ใน 3 ภาคเนี่ยจะต้องมีภาคใดภาคหนึ่งแหละครับนะอาจจะต้องมีเวนอมนะครับเป็นตัวร้ายนั่นเองนะครับนะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เอ็ดดี้บล็อกที่แสดงโดยทอมฮาร์ดี้นะแต่จะเป็นเอ็ดดี้บล็อกคนใหม่ที่อยู่ใน MCU อยู่แล้วนะครับนะซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เอ็ดดี้บล็อกเนี่ยที่ใน MCU เนี่ยอาจจะมีเอ็ดดี้บล็อกอีกหนึ่งคนนะครับนะแต่ว่าไม่ใช่เอ็ดดี้บล็อกที่เราเห็นนะเห็นที่แสดงโดยทอมฮาร์ดี้นะเป็นเอ็ดดี้บล็อกอีกคนหนึ่งครับ นั่นก็คือถ้าหากว่าถ้าคุณดูในฉาก End Credit ของ Spider-Man Homecoming นะใน Spider-Man ภาคแรกนะครับนะใน End Credit อันแรกเนี่ยในฉากที่ Vulture เนี่ยนะครับอยู่ในคุกนะครับได้มีนักโทษคนหนึ่งนะครับเข้ามาคุยกับเขานั่นเองนะครับนะซึ่งนักโทษคนนั้นเนี่ยหลายคนเขาก็เดาคาดการเอาไว้นะครับว่าเขาก็คือสกอร์เปียนหรือว่าแม็กกราแกนหนึ่งในตัวร้ายของ Spider-Man นั่นเองนะครับนะซึ่งตอนที่สกอร์เปียนเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับ Vulture นะครับนะเขาได้มีจังหวะหนึ่งนะครับเขาได้บอกกับ Vulture ว่าเขามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับที่อยากจะเจอสไปเดอร์แมนและอยากจะถ่ายรูปนะครับนะซึ่งเราก็เดาซึ่งก็เป็นความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าไอ้เพื่อนคนนั้นของสกอร์เปียนเนี่ยแท้จริงแล้วก็อาจจะเป็นเอ็ดดี้บล็อกที่อยู่ใน MCU อยู่แล้วนะครับนะ และ และในภาค 4 เนี่ย symbiote ตัวนี้นะครับนะก็อาจจะได้ไปเข้าสิงเอ็ดดี้บล็อกนั่นเองนะครับนะแต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าสิงเอ็ดดี้บล็อกโดยทันทีหรอกนะครับนะยังคือตอนแรกเนี่ยมันอาจจะไปเจอกับไอ symbiote ตัวเล็กๆตัวเนี้ยมันอาจจะไปเจอกับสไปเดอร์แมนของทอมฮอลแลนด์ก่อนไงแล้วมันก็อาจจะไปเข้าสิงที่ชุดของสไปเดอร์แมนให้ชุดของปีเตอร์ของให้ชุดของสไปเดอร์แมนนี่นะครับเป็นสีดำก่อนไงและหลังจากนั้นเนี่ยมันก็อาจจะค่อยเข้าไปสิงในร่างของเอ็ดดี้บล็อกที่อยู่ใน MCU นะครับคล้ายๆคล้ายๆกับในสไปเดอร์แมนภาค 3 นั่นแหละครับนะ ซึ่งก็อันนี้เป็นทฤษฎีแรกนะครับที่เดากันไว้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งอะคือ symbiote ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับบางทีนะครับมันอาจจะไม่ใช่เวนอมแต่ มันอาจจะเป็นลูกของเวนอมไงอาจจะเป็นคาเนตหรือว่าแลชเชอร์เฟกแอกโกนีอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับนะคือถ้าอะไรเดี๋ยวเราขอตีว่าเป็นคาเนตก่อนนะสมมุตินะย้ำนะครับอันนี้สมมุตินะสมมุตินะทฤษฎีที่ 2 นี้อันนี้สมมุตินะครับนะ ถ้าเกิดว่าไอตัวที่หลุดออกมาเนี่ยเป็นคาเนตนะครับนะก็แสดงว่าใน MCU เนี่ยก็ต้องมีคลีตัสคาซาดี้อีกหนึ่งคนนะครับนะ คือเป็นคลีตัสคาซาดี้คนละคนกับที่เราเห็นในหนังเวนอม2นะคือเป็นคลีตัสคนที่อยู่ใน MCU อยู่แล้วนะครับนะก็เป็นไปได้ไงครับว่าเราอาจจะได้เห็น symbiote ตัวนี้เข้าไปสิงคลีตัสคาซาดี้แล้วก็กลายเป็นคาเนสนั่นเองนะครับนะและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับนะมันก็จะได้มาต่อสู้กับสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับนะและถ้าถามว่าสไปเดอร์แมนเนี่ยจะเอาอยู่ไหมคำตอบคือไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดถึงครับผมว่าเอาไม่ 70%เนี่ยเอาไม่อยู่หรอกเพราะว่าถ้าอ้างอิงตาม comic แล้วเนี่ยนะครับนะสไปเดอร์แมนนะครับตัวต่อตัวกับเวต่อยตัวต่อตัวกับเวนอมที่เป็นแค่ symbiote มาตรฐานนะครับนะสไปเดอร์แมนยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยและนี่ไปต่อยกับคาเนที่แบบว่าเป็น symbiote เวอร์ชันอัปเกรดเข้าไปอีกนี่บอกตามตรงครับถ้าชนะนี่คือปาฏิหาริย์มากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นถ้าเกิดว่าทฤษฎีข้อที่ 2 นี่เกิดขึ้นจริงนะครับนะก็เป็นไปได้ครับว่าในหนังสไปเดอร์แมนภาค 4 หรือไม่ก็ภาค 5 หรือไม่ก็ภาค 6 เนี่ยนะครับนะสไปเดอร์แมนของทอมฮอลแลนด์นี่นะครับอาจจะสู้กับคาเนตไปก่อนรอบนึงนะครับแล้วพอเห็นว่าตัวเองสู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวจริงๆเนี่ยนะครับนะก็อาจจะไปขอร้องให้ด็อกเตอร์สเตรนจ์ช่วยนั่นเองนะครับนะและด็อกเตอร์สเตรนจ์เนี่ยก็อาจจะร่ายมนต์นะครับเรียกให้เวนอมของทอมฮาร์ดี้นะครับจากจักรวาลของตัวเองนะครับกลับเข้ามาใน MCU นะครับเพื่อช่วยปีเตอร์ของทอมฮอลแลนด์นะครับต่อสู้กับคาเนตใน MCU นั่นเองนะครับนะ นี่คือ 2 ทฤษฎีที่ผมเดาได้นะครับนะใครคิดว่าทฤษฎีไหนมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับนะส่วนใน end credit อันที่ 2 นะครับนะใน end credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home นะครับนะตอนผมรอเนี่ยพอผมได้เห็น end credit นะครับผมก็บอกเลยว่าไอ้สัส โหอะไรเนี่ยกูอุตส่าห์รอดูนึกว่าจะเป็นการปูบทไปสู่สไปเดอร์แมนภาคใหม่ๆ หรือว่านึกว่าจะเป็นการเฉลยว่าเออไอตัวมิสเตอริโอยังไม่ตายหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่ดันสึกไม่ใช่เลยครับนะคือพอผมดู end credit ภาค2เนี่ยโอ้โหรู้งี้นะกูเดินออกจากโรงตั้งแต่จบ end credit ภาคแรกแล้วเอ้ยกูเดินออกตั้งแต่จบ end credit อันแรกแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่า end credit อันที่2เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่อะไรหรอกครับ มันก็คือตัวอย่างหนัง Doctor Strange ภาค 2 นั่นแหละนะ คือเอาง่ายๆนะครับนะมันคือเขาเอาตัวอย่างของหนัง Doctor Strange ภาค 2 ที่เพิ่งปล่อยออกไปในคืนวันที่ 22 อ่ะ มาลงในตัวอย่างมาลงเป็น end credit ในอันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home ครับ คือจริงๆอ่ะก็แอบหมั่นไส้ไอ้คนสร้างอยู่เหมือนกันนะว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยไม่ใช่สิ อันนี้รู้สึกว่าต้องโทษคนปล่อยตัวอย่างด้วยนะ คือผมก็งงนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงจะเอาถ้ามึงคือถ้ามึงจะปล่อย end credit ถ้ามึงจะเอา NK ถ้ามึงจะเอาตัวอย่างของDoctor Strange ภาค2เนี่ยไปใส่ใน end credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home เนี่ยทำไมมึงไม่รอให้ไอ้ No Way Home มันเข้าฉายให้เสร็จก่อนวะแล้วมึงค่อยๆปล่อย end credit ของ Doctor Strange ภาค 2 ออกมาเฮ้ย คือเอา คือตรงจุดนี้ผมก็แอบหมั่นไส้นะหมั่นไส้คนสร้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะเออนะ คือเอาง่ายๆคือผมตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครจะกลับ ถ้าใครจะไปดู Spider-Man No Way Home อีกรอบนะครับ ก็ไปดูได้นะ แต่ถ้าใครจะไปดูเพราะว่า เฮ้ย ผมยังไม่รู้เลยว่า end credit อันที่ 2 เป็นไง เดี๋ยวผมจะกลับไปดูแล้วกันนะ เพื่อไปดู end credit อันที่ 2 นะครับ บอกตามตรงนะครับ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาไปดูครับ ไปเปิดดู YouTube เอา ไปเปิดดู YouTube ดู trailer ของ Doctor Strange ภาค 2 เลยครับ เพราะว่าตัวอย่างของหนัง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ย มันก็คือ end credit อันที่ 2 ของ Spider-Man No Way Home นั่นแหละนะ คือไอ้ทฤษฎีเนี้ยผมก็มันก็เลยทำให้เรามาเดาได้นะครับว่าเออเป็นไปได้ไหมว่าหนัง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ย อาจจะเกิดหลังจาก No Way Home แบบทันทีทันใดเลย เพราะว่าหนังเนี่ยมันเล่นประเด็น Multiverse เหมือนกันไง ซึ่งการที่มันเล่นประเด็น Multiverse อย่างเงี้ยก็คงจะไม่แปลกหรอกนะ คือใน Spider-Man No Way Home เนี่ย จริงอยู่ครับที่ Doctor Strange น่ะสามารถส่งตัวร้ายกลับไปได้ ส่งปีเตอร์ทั้งสองเนี่ยกลับไปได้ก็จริงครับ แล้วก็ส่งเวนอมกลับไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่า ความโกลาหลของ Multiverse ได้จบลงหรือยัง Multiverse ได้กลับมาคงที่เหมือนเดิมหรือยังคำตอบคือไม่เลยครับ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันดีครับว่าไม่เลยครับ เพราะถ้ามันคงที่แล้วนะครับนะ เพราะถ้าเกิดว่ามันคงที่แล้วเนี่ยนะครับหน้าหนัง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ยมันคงไม่ตั้งชื่อว่า In the Multiverse of Madness หรอกครับนะ และอีกอย่างหนึ่งถ้า Multiverse มันจบลงแค่นั้นจริงๆเลย ก็เท่ากับว่าหนังมันก็ต้องขึ้น saga ใหม่เลยดิ ถูกปะเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันคง Multiverse มันคงไม่จบลงง่ายๆแบบนี้หรอกนะ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปตามกันต่อใน Doctor Strange ภาค 2 นั่นเองนะครับนะผมแล้วก็เป็นไปได้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่ามีโอกาสสูงไงว่า Doctor Strange ภาค 2 เนี่ยอาจจะเกิดหลัง Spider-Man No Way Home แบบทันทีนะครับนะอาจจะไม่เกิดแบบทันทีทันไรหรอกอาจจะเกิดประมาณหลัง Spider-Man No Way Home แบบวัน 2 วัน หรือว่าหลัง Spider-Man No Way Home แบบ 3 สัปดาห์อะไรแบบนี้นะครับนะซึ่งก็ต้องไปรอติดตามกันดูนะครับนะแต่ว่าหนังเรื่องนี้นะครับจะมีวานด้ามาแจมด้วย วานด้ามาแจมด้วยนะครับนะซึ่งก็เคยมีการมียูก่อนหน้านี้ก็เคยมียูทูบเบอร์หลายคนมาคาดเดานะครับว่าในหนัง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ย วานด้าอาจจะเป็นตัวร้ายนะครับนะซึ่งในตัวอย่าง Doctor Strange ภาค 2 เนี่ยเรายังไม่เห็นฉากที่ Doctor Strange กับวานด้าสู้กันนะครับนะอันนี้เราก็เลยยัง confirm ไม่ได้นะครับว่า วานด้าเนี่ยจะเป็นตัวร้ายตามที่หลายคนบางคนเขาเคยมโนกันหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอติดตามกันดูในหนังนะครับนะเอาเราโอเคนะครับนะในวันนี้ก็สิ่งที่ผมจะพูดก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะโอเคนะครับนะในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ